Move on ยังไงให้ลืมแฟนเก่า วิธีลืมแฟนเก่าสำหรับผู้หญิงเรามีวิธี move on จากแฟนเก่ามาฝากกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ หนึ่ง ทำใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าปฏิเสธความเศร้า ถ้าเสียใจก็แค่ร้องไห้ และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป สอง อยากลืมต้องใช้เวลาต้องให้เวลากับตัวเอง ไม่ต้องกดดันว่าจะต้องรีบลืม เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างเองค่ะ สาม เลี่ยงความทรงจำเก่าๆ ถอยออกมาตั้งหลักสักพักจนกว่าจะมั่นใจว่าลืมเขาได้แล้วจริงๆค่ะ สี่ เลิกติดต่อ เลิกติดตาม ขอแนะนำว่าต้องฮึบประตูแห่งการเริ่มต้นใหม่จะอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ ห้า เปลี่ยนบรรยากาศในห้องใช้โอกาสนี้นะคะ จัดห้องใหม่ซะเลยค่ะ หก หาอะไรใหม่ๆทำนะคะ จะช่วยให้เราโฟกัสอยู่กับมัน อยู่ในสภาพแวดล้อมแปลกใหม่ และทำให้ลืมสิ่งเก่าได้ง่ายขึ้นนะคะ เจ็ด อย่าอยู่คนเดียว ทางที่ดีก็ให้เพื่อนๆช่วยฮิวใจ พวกเขาจะเติมเต็มความสดใสให้โลกของเราได้มากเลยทีเดียว แปด นึกถึงเหตุผลที่ทำให้เราต้องเลิกกัน ยังมีผู้ชายที่นิสัยน่ารัก เป็นสุภาพบุรุษ บางทีทำแบบนี้เราอาจจะรู้สึกไม่เสียดายเขาเลยสักนิดหนึ่งนะคะ เก้า ต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง อ่านหนังสือจิตวิทยา หรือจะฟังพอดแคสต์ดีๆ ก็จะช่วยให้เราจิตใจสงบ และหลุดจากห้วงแห่งความอาวรณ์ได้ขึ้นมาทันทีนะคะ สิบ เปิดใจให้คนใหม่เข้ามาตามหลักจิตวิทยาแล้ว การมีรักครั้งใหม่จะสามารถทำให้เราเนี่ยลืมอดีตได้ชะงัด และลืมแฟนเก่าได้อย่างรวดเร็วนะคะ การลืมแฟนเก่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เชื่อเถอะนะคะว่าสุดท้ายแล้วเราจะผ่านมันไปได้ อกหักกี่ครั้งก็พร้อมไปต่อได้แน่นอนค่ะ